โรงเรียนบ้านดงสวางสวัสดีค่ะ
ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย โรงเรียนบ้านดงสวาง สร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู โดยการประชุมคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ในเรื่องความสำคัญของการอ่าน การเขียนภาษาไทย เพราะถือว่าวิชาภาษาไทยเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้วิชาต่างๆ โดยกำหนดให้เป็นนโยบายเร่งด่วนที่ทุกส่วนต้องมีส่วนร่วมในการดำเนินการ และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำโครงการการอ่าน การเขียนวิชาภาษาไทย ไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี และได้ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ การอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย ระดับโรงเรียน ปีการศึกษา 2562 ส่งเสริมการนำความรู้สู่การปฏิบัติ โดยการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนพัฒนาคุณภาพการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย ระดับโรงเรียน ปีการศึกษา 2562 เพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนโรงเรียนบ้านดงสวาง จัดการเรียนการสอนตาม DLTV คณะครูจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอนตาม DLTV จัดทำสื่อนวัตกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู มีการวางแผนการนิเทศติดตาม และสรุปรายงานผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการทดสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีค่าเฉลี่ย 3 ปี อยู่ในระดับสูงกว่าระดับประเทศ จากการดำเนินการตามโครงการการอ่านการเขียนวิชาภาษาไทย เมื่อเปรียบเทียบผลการทดสอบการอ่านการเขียนวิชาภาษาไทยของนักเรียนพบว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ 5 ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดงสวาง มีการประชุมคณะครู ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการดำเนินการตามแผนกำกับติดตามรายงานผลการปฏิบัติงาน ร่วมกันปรับปรุงแก้ไข และเผยแพร่ผลงานหรือรางวัล ทาง Facebook LINE และจดหมายข่าวของโรงเรียน ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านดงสวาง เกียรติบัตรรางวัลที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2561 สูงกว่าระดับจังหวัด จากนายธนัญชัยสายสุด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ รับเกียรติบัตรการส่งเสริมการใช้ผ้าไทย จากนายสุริยะอมรโรจน์วรวุฒิ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เกียรติบัตรเป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่ปฏิบัติตนตามมาตรฐานการปฏิบัติงานดีเด่น ปี 2562 เกียรติบัตรสถานศึกษาที่ผ่านการประเมินของศูนย์พัฒนาวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดอำนาจเจริญ ปี 2562 นางชนิดาภาอุทธา มีวิจัยในชั้นเรียนที่ผ่านการประเมินของศูนย์พัฒนาวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี 2562 นางชนิดาภาอุทธา เกียรติบัตรครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาดีเด่น ปี 2562 ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โรงเรียนบ้านดงสวาง จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ใช้ข้อสอบกลางในการวัดผลและประเมินผล มีการทดสอบและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐาน ด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละรายวิชาในระดับ 3 ขึ้นไป ผลการทดสอบ NT และ ONET มีผลสัมฤทธิ์ที่มีพัฒนาการสูงขึ้น มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมิน และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษา โรงเรียนบ้านดงสวาง มีการบริหารงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี บริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ มีการบริหารการเงินและพัสดุถูกต้อง ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ จัดทำบัญชีทางการเงินเป็นปัจจุบัน รายงานเงินคงเหลือประจำวัน ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญทุกสิ้นเดือน ระดมทรัพยากรภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม เพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษา โรงเรียนได้ปรับปรุงซ่อมแซมหลังคา และต่อเติมโรงอาหาร โดยได้รับการสนับสนุนแรงงานและงบประมาณจำนวน 20,000 บาท จากศิษย์เก่า ผู้ปกครอง และชุมชน ได้รับทุนการศึกษาจากนายมานิตจงจิตเวชกุล ประธานบริษัท MJ Motor มอบโดยนายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับทุนการศึกษาทุนละ 1,500 บาท จำนวน 8 ทุน ทุนละ 500 บาท จำนวน 33 ทุน รวม 41 ทุน รวมทั้งเลี้ยงอาหารกลางวันและไอศกรีมนักเรียน โรงเรียนได้สมัครเข้าในระบบการรับบริจาคของกรมสรรพากร เพื่อให้ผู้บริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารดำเนินกิจกรรมในโรงเรียน ผ่านทางไลน์ เฟซบุ๊ก และจดหมายข่าวของโรงเรียน ทำให้โรงเรียนได้รับการบริจาคทั้งปัจจัยสิ่งของและความช่วยเหลือต่างๆ มากมาย ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพครู โรงเรียนบ้านดงสวาง มีแผนงานโครงการ กิจกรรม โดยการจัดทำโครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลายสอดคล้องตามความต้องการความจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยการใช้กระบวนการ PLC เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ เกิดความเชี่ยวชาญในวิชาชีพครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพร้อยละ 100 โรงเรียนมีการดำเนินงานนิเทศ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการปฏิบัติการประจำปี ตามแผนงานโครงการหรือกิจกรรมตามระยะเวลาที่กำหนด มีการนำผลการประเมินไปพัฒนาและปรับปรุงศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนบ้านดงสวาง มีแผนงานโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุนให้ความรู้เกี่ยวกับ ระเบียบกฎหมาย วินัย จรรยาบรรณ ในการปฏิบัติงาน และการป้องกันการกระทำผิดวินัย ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นต้นแบบในการปฏิบัติงาน ตามระเบียบกฎหมายที่ทางราชการกำหนด มีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริม สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ประพฤติปฏิบัติตามระเบียบ บริหารงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ยึดประโยชน์ทางราชการ เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้การบริหารจัดการศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในโรงเรียนไม่ถูกร้องเรียน ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนบ้านดงสวางได้มีการจัดประชุมวางแผนงานกับคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำหมู่บ้าน จัดประชุมและมีการบันทึกการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง จัดประชุมและมีการบันทึกประชุมผู้ปกครองและชุมชนอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง จัดกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างผู้ปกครองและชุมชน ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี เช่น การประชุมผู้ปกครองนักเรียน การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ
ผอ.ลัดดารรณมาอยู่ดงสวางก็รู้สึกว่า เด็กน้อยนักเรียนก็มีความอบอุ่นดี แล้วก็รู้สึกว่านิสัยใจคอเด็กน้อยก็พัฒนาขึ้นไปหลายก็ดีมากๆ การเรียนการสอนก็รู้สึกว่าผอ.ปรับปรุงแก้ไขได้ดีมากๆจ้า
นักเรียนก็รู้สึกว่าอ่านออกเขียนได้ในโรงเรียนดงสวางจ้า นักเรียนนี่ก็นิสัยใจคอดีอยู่ซุผู้ซุคนอยู่ค่ะ
ดี
ครับ ตั้งแต่ผอ.ลัดดารรณ ได้พึ่ง เข้ามาอยู่โรงเรียนบ้านดงสวาง โรงเรียนบ้านดงสวางได้พัฒนาขึ้นครับ มีการเรียน การอ่าน การเขียน และกิจกรรมมากมายครับ
ได้ปลูกดอกไม้ ได้ปลูกผักที่ไม่มีสารเคมีค่ะ
ได้เล่นกีฬาหลายชนิด ทำให้พวกเราได้มีความสามารถในด้านกีฬา เช่น ฟุตบอล ฟุตซอล ตะกร้อ เปตอง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน โรงเรียนบ้านดงสวาง ได้จัดทำแผนการรับนักเรียน แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ โดยการสำรวจข้อมูลนักเรียนในวัยเรียน ในเขตพื้นที่บริการ ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ออกแนะแนวการศึกษา จัดทำประกาศการรับนักเรียน ขอความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าวของหมู่บ้าน ทำให้ในปีการศึกษา 2562 มีนักเรียนสมัครเข้าเรียนชั้นอนุบาล 2 จำนวน 7 คน และมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 7 คน ในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนชั้นอนุบาล 2 มาสมัครเข้าเรียนในระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 4 มีนาคม 2563 จำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 100 และมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาสมัครเข้าเรียนจำนวน 7 คน มีนักเรียนนอกเขตบริการมาสมัคร 2 คน ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โรงเรียนบ้านดงสวาง จัดกิจกรรมแนะแนว เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนมีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กำกับติดตามดูแลนักเรียนระหว่างเรียน ทำให้ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน นักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 มีจำนวน 2 คน ซึ่งจะศึกษาต่อที่โรงเรียนนาวังวิทยาทั้ง 2 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ของนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 10 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้เกิดการยกระดับคุณภาพการศึกษา มีการดำเนินการตามดังนี้ 1. กิจกรรมการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เช่น กิจกรรมคณิตคิดสนุก กิจกรรมทำน้ำดื่มสมุนไพร 2. การส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ 3. กิจกรรมการยกระดับทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
Camera. Wood. Cat. Cat.
4. กิจกรรมการเรียนรู้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร 5. การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กด้วยระบบการศึกษาทางไกล DLTV 6. การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 7. การท่องจำในสิ่งที่ควรจำและนำไปฝึกคิดวิเคราะห์ เช่น บทอาขยาน สูตรคูณ คณิตคิดสนุก 8. จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning 9. พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมจิตอาสา 10. การนิเทศบูรณาการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ซึ่งจากการนำเสนอตามกรอบการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลา 1 ปี ตามตัวชี้วัดทั้งหมด 10 ตัวชี้วัด ดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั้น การบริหารสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามหลักการแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้า พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดังที่เห็นความแตกต่าง ทั้งการเปลี่ยนแปลงในด้านการปรับปรุงอาคารสถานที่ การจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการด้านบุคลากร มุ่งความมีคุณภาพและประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานของบุคลากร ที่ร่วมกันพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ นอกเหนือจากตำรา จากสื่อ และแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา
โรงเรียนบ้านดงสว่างขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย